กัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นผู้ ให้ รับ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหัวหน้า เป็นต้น เป็นผู้นำ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รับรู้ ถึงการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้น ต่อเนื่อง อยู่ตลอดเวลา เพื่อดึงดูดบอกเกิด ทุกธรรมทุกธาตุ ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ เกิดธาตุที่เป็นส่วนของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มขึ้นใหม่ๆไม่ซ้ำ กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ได้สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย พัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอด ประสบความสำเร็จ ในการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการสร้าง ทาน ศีล สมาธิ เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นการ ไหลเวียน กระแสธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรม ทำให้เกิด การดึงดูดบอกเกิดปรับปรุงเกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ธาตุใหม่ๆไม่ซ้ำเพิ่มขึ้น สร้างแผนผังสำเร็จ เป็นเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเวลาของความสุข สงบร่มเย็น มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบอกเกิด ทุกธรรมทุกธาตุ ให้เกิดเป็น แผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ ตลอดเวลาเป็นปกติ สร้างความเป็นปกติ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ทำให้เกิดการ ประคับประคองดูแลหล่อเลี้ยง ตัวตราตัวเอง ซึ่งกันและกัน ให้อยู่ อย่างเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองดูแล ตัวตราตัวเองซึ่งกันและกัน ให้อยู่อย่างเป็นปกติ เป็นทานศีลสมาธิ อยู่อย่างมักน้อยสันโดษ รวบรวมรักษา เฉพาะแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อปรับปรุงแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นการอยู่อย่างมักน้อย สันโดษ จากการตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รวบรวมรักษา แผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ถูกหลอกลวง ให้รวบรวมรักษา แผนผังสำเร็จ เวลาที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้รวบรวมรักษาเฉพาะแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สามารถ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ถูกหลอกลวง ให้รวบรวมแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมอื่นที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้ถูกหลอกลวงจากธรรมกิเลส ที่หลอกลวงให้รวบรวมรักษาแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส การรวบรวมแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ตลอดเวลา ได้ธาตุใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ซ้ำ เป็นของธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆไม่ซ้ำ เป็นการตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้ เกิดขึ้น ตลอดเวลาเป็นปกติ การรวบรวมรักษา เฉพาะแผนผังสำเร็จ เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นจากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่อย่างมักน้อย สันโดษ อยู่ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ถูกหลอกลวงจากกิเลสให้พึ่งพาอาศัยกิเลส อยู่ได้ด้วยตัวเอง ประคับประคองหล่อเลี้ยง รักษาตัวเองซึ่งกันและกันให้รับบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นความหมายของมักน้อยสันโดษ เป็นการสร้าง ทาน ศีล สมาธิ เป็นการอยู่อย่างละชั่ว ทำดีเจริญรุ่งเรือง ผ่องใส ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้าง ชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร ชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการ เกิดขึ้น ของทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่พึ่งพาอาศัย ตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อให้ร่างกายเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างเป็นปกติ ได้ตลอดเวลา ความเป็นปกติ ที่สร้างขึ้นได้ตัว ตนของเราเอง เป็นปกติของตัวตนของเราเอง ที่เป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม ที่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ คุ้นเคย เป็นปกติมาตลอด กิเลสปิดบัง ไม่ให้ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ รับรู้ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ตัวเอง สามารถดำรงอยู่ได้ ไม่ให้ถูกดึงดูด บอกเกิด จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสปิดบัง ไม่ให้รับรู้ กิเลสสร้างแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อบิดเบือนหลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสด จันทสโร อยู่กับแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้อยู่กับเวลาของกิเลส ไม่ให้อยู่กับเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เป็นเวลาของการหลอกลวงต้มตุ๋น เวลาของภัยพิบัติ เวลา ของวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เวลาของการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เป็นเวลาของการทุกข์ระทม เป็นเวลาของการเป็นทาส รับใช้ กิเลส ให้กิเลสใช้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ไหลเวียน ให้กับกิเลส เป็นเวลา ของผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ด้วยBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เวลาของกิเลส เป็นเวลา ที่ไม่มักน้อย ไม่สันโดษ เป็นเวลา ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ เป็นเวลาของคนพาล เป็นเวลา ไม่รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่BARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง ของตนเอง ดึงดูดบอกเกิด ทุกธรรม เกิดเป็น บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ จากต้นแบบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เวลา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเวลาที่แท้จริง ของ นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเวลาสงบร่มเย็นเป็นสุข มีตัวตน เจริญรุ่งเรืองปรับปรุงอยู่ตลอด ประสบความสำเร็จ รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการปรับปรุงทุกธรรม ให้ถูกดึงดูดบอกเกิด จากบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกับท่าน นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เป็นปกติตลอดเวลา จากการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ของนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ธรรมทุกธรรม เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ตั้งแผนผังสำเร็จ เกิดเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกธรรม ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรร่วมกัน อย่างสมบูรณ์ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร